ที่สุดของเลื่อยโซ่ ที่พลังหมุนแรงกว่าเก่า ตัวเครื่องร้อนไม่ดับพร้อมใช้งานทันที แนะนำเลื่อยโซ่ 2 จังหวะแคนโต้ เลื่อยโซ่ 2 จังหวะ รุ่นงานหนัก 0.9 แรงม้า ความเร็วรอบ 3,500 รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน 310 มิลลิลิตร ใช้น้ำมัน 91 และ 95 ผสมออโตลูป ระบบโช้คน้ำมันง่ายต่อการสตาร์ท ยิ่งเครื่องร้อน ยิ่งสตาร์ทง่าย ตัดได้อย่างลื่นไหลตลอดเวลา ตัวเครื่องแข็งแรง ทนทาน คุณภาพพรีเมียม ตัดไม้ใหญ่ๆก็ตัดได้ น้ำหนักเบา พกพาง่าย ตัดนิ่ม รองรับทุกงานหนัก มียางสปริง ทนแรงสั่นสะเทือนอย่างดี เครื่องแรงต่อเนื่อง ตัดได้ทุกองศา ตัดไม้ใหญ่ไม่กลัว ตัดได้ยาวนาน ตัวเครื่องมาพร้อมบาโซ่ขนาด 11.5 นิ้ว ใช้งานได้เลย ไม่ต้องขึ้นทะเบียน ตั้งความตึงของใบมีดง่าย ด้ามจับไม่หลุดมือง่ายๆ ด้วยตำแหน่งที่จับได้รอบ ของแถมที่ได้ โซ่เลื่อย 3 เส้น กรวยน้ำมัน ขวดน้ำมัน และชุดประแจ ราคาพิเศษเพียง 1,890 บาท สนใจสินค้ากดสั่งซื้อมาได้เลยครับ